นี่ สวัสดีเจ้าปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมืองช่องเกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับในพื้นที่น้อยและไอเดียศิลปะการตกแต่งบ้านและสวน สำหรับวันนี้ปุ้ยจะมาแชร์วิธีการขยายพันธุ์ต้นอโลคาเซียต้นแก้วหน้าม้าหรือต้นแก้วสารพัดนึกนี่เลยเจ้า ต้นอโลคาเซียหรือต้นแก้วสารพัดนึกเมื่อปลูกไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเขาจะมีหน่อแตกออกมานะเจ้าซึ่งเขาสามารถนำมาขยายพันธุ์ได้ จะหันได้ว่าในกระถางที่ปุ้ยปลูกไว้ก็จะมีต้นหน่อเล็กๆเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะเจ้านี่ตรงนี้หนึ่งต้น แล้วก็มีโผล่ตรงนี้มาอีกหนึ่งต้นนะเจ้า ตรงนี้อีก นี่อีกหนึ่งต้น นี่หันก็เจ้าเริ่มโผล่มาเยอะละ นี่ก็โผล่นี่ก็โผล่แล้ว ซึ่งเขาสามารถแยกเอาไปขยายพันธุ์ได้นะเจ้าซึ่งวันนี้เขาก็จะมาแยกกันให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาแซะเอาต้นเล็กๆนี่ไปขยายพันธุ์ต่อนะเจ้าโดยการแซะให้ติดรากให้เยอะมากที่สุดนะเจ้า เจ้าต้นนี้นะ นี่ เนี่ยก็ตรงนี้ก็มีแตกออกมาใหม่เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาใหม่เก็บไว้ก่อนเอาตรงนี้ นี่ นี่เจ้าได้สามต้น เนี่ยเจ้าเดี๋ยวปุ้ยจะนำมาเพาะในกระถางขนาดสี่นิ้วนี่นะเจ้า เราจะใส่ดินลงไปในดินปุ้ยจะผสมดินดินล้วนผสมขุยมะพร้าวผสมปุ๋ยคอกเอาผสมลงไปใส่แบบนี้เลย นี่แบบนี้เองเจ้า จากนั้นเราก็จะมาฮดน้ำเขา แต่ว่าน้ำนี่ปุ้ยผสมเครื่องดื่มชูกำลังไปด้วยหนึ่งฝา เพื่อทำให้เขาปรับตัวและฟื้นตัวเร็วขึ้นนะเจ้า แล้วในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินบีที่ช่วยเร่งรากนะเจ้า ทำให้รากแตกเร็ว ใบแตกเร็วนั่นเองเจ้า หดไปเลย รดน้ำจนชุ่มนะเจ้า จากนั้นนำไปวางไว้ในพื้นที่แดดรำไรหรือว่าใต้ต้นไม้นะเจ้า ใต้ร่มต้นไม้ ทิ้งเอาไว้เลยนะเจ้า แล้วก็มันรดน้ำเจ้าเย็นเนาะ ซึ่งปุ้ยเพาะไว้แล้วก็มีนะเจ้า เดี๋ยวปุ้ยปาไปดูเนาะ ตรงนี้ก็คือต้นอโลคาเซีย หรือต้นแก้วหน้าม้า แก้วสารพัดนึกที่ปุ้ยได้ขยายเอาไว้นะเจ้า ปุ้ยขยายเอาไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกันยาเนาะเจ้า ก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนี่ย นี่ติดแล้วนะเจ้า สามารถย้ายเอาไปปลูกกระถางใหญ่ได้แล้วนะเจ้าเนี่ย นี่เขาแตกใบใหม่มาสวยกับเจ้า อันนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆนะเจ้าที่ปุ้ยเอามาแชร์บอกต่อเนาะ ซึ่งปุ้ยก็ใช้วิธีการแยกหน่อนี่ละเจ้าง่ายดี ทำได้เองเลยนะเจ้า ลองเอาไปทำกันดูนะเจ้า ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยที่ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โดยแล้วมาป้ากับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า